สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนค่ะ วันนี้นางสาวลำดวน มาซ้อมเดินค่ะ มาเคาะสนิมกันหน่อยนะคะ ไม่ได้ใส่แหย่งมานานแล้วนะคะน่าอย่าเทียบช่อง10เด้อมีแตน อย่าเทียบช่อง10มันมีแตนถ้าว่าแนวออก มาเทียบช่อง9มาเทียบช่อง9รับยาช่อง9ค่ะลำดวนนะคะ เทียบเทียบเทียบ โอเค ไปไปได้ไปได้ จำจำจำไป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  ทับทิมทับทิมอยากไปด้วย ยายสร้อยไปไหมยายสร้อยก็จะไป <laughs> ยายสร้อยก็จะไปลำดวนไปแล้ว เทียบทุกช่อง <laughs> จะเทียบทุกช่องเลยใช่ไหมช่อง6ก็เทียบ ยายสร้อยอยากไป วันนี้ก็ใกล้เปิดแล้วนะคะ วันนี้ก็ ทำความสะอาดนะคะ ที่เคยรับลูกค้ากันนะคะ
พี่อย่าไปลองขึ้นช่องสาม
เอาเทียบทุกช่อง เทียบทุกช่อง <laughs> เมื่อกี้เทียบช่อง9ช่อง6แล้วก็ช่อง4ไปเทียบอีก <laughs> เทียบทุกช่องเลยรับทุกช่องอ่ะ <laughs> รับทุกช่อง
พี่ขึ้นเลย
<laughs> พี่อิ๋วผจก.จะมาหรือเปล่าอ่ะ
ได้ลูกค้าแล้วหนึ่ง
ยังไม่เบรกเลยนะ <laughs> โอ้โหได้ลูกค้าแล้วหนึ่ง <laughs> วันนี้ควานลี่กับเพื่อนๆก็ ทำงานนะคะ ก็นี่นะคะทำความสะอาดเกย ให้ลูกค้ามานั่งช้างตรงนี้นะคะ เอาเดินวนอีกสักรอบสิได้กี่รอบแล้ว วันนี้น้องควานหยุดงานนะคะ ก็เลยมาพาลำดวนเดินนะคะ คุณตายัง เจ็บเกานะคะ ยังไม่หายดีนะคะ โอจะรีบไปไหนน่ะ จะน็อกรอบเพื่อนๆเหรอ ตัวเองคิวบ๊วยเลยนะ ตรงเก้าอี้ที่น้องควานนั่งนะคะ ก็เป็นตรงที่ควานลี่นะคะไลฟ์สด แต่ก่อนนะคะ ตรงที่เรานั่งไลฟ์สดกันนะคะ ยายๆก็อยากจะไปด้วยนะคะโอ้โห ร่าเริงกันใหญ่นะคะ ร่าเริงกันใหญ่เลยสาวๆนะคะ วนไปอีกสักหนึ่งรอบ ก็เดินแค่นี้นะคะ เดินมาเข้ารับที่ช่องแล้วก็เดินไปแค่นิดเดียวนะคะ ประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะ อย่างเดินจริงๆก็จะอยู่ประมาณ 5 นาทีนี่แหละนะคะ ประมาณ 5 นาที 6 นาทีนะคะ จะไม่ได้เต็มทั้ง 10 นาทีนะคะ เพราะว่าทางเดินเป็นระยะสั้นนะคะ ก็ไปโค้งตรงนั้น ก็โค้งก็กลับมาเลย <laughs> เดินเก่งเดินนิ่ง วันนี้มาคนเดียว แต่ถ้ามาพร้อมเพื่อนๆนะ ไม่รู้ใครจะวิจะวัด ไม่รู้ว่าใครจะวิจะวัดบ้างนะคะ ยังไม่มีการซ้อมเดินพร้อมๆกันเลยนะคะ แย่งแบบโอ้โหแย่งแบบลอยมาก แย่งแบบลอยมากลำดวน มาแล้วมาแล้วค่ะ โค้งมาแล้วนะคะ ค่ะ ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นบรรยากาศทางบ้านกะเหรี่ยงนะคะ ที่ทำใหม่นะคะ บ้านชาวเขาบ้านชาวกะเหรี่ยงนะคะ ตอนนี้ก็ 99% แล้วนะคะ 99% แล้วนะคะ ก็เหลือแต่ตกแต่งเนาะนะคะ ตรงนี้ก็ด้านล่างก็จะเป็นร้านค้านะคะ เริ่มทำความสะอาดกันนะคะ เริ่มจัดของกันแล้วนะคะ บนเกยก็ทำความสะอาดนะคะ มายังมายังยังมาไม่ถึงอีก สงสัยจะเดินเต็มนาทีนะคะลำดวนบอกเราต้องซื่อสัตย์ <laughs> เราต้องซื่อสัตย์เราจะเดินให้เต็มเวลา <laughs> เปล่าหรอก <laughs> เหนื่อย <laughs> ไม่ถึงจริงๆแล้วไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าทางรอบมันเล็กนะคะ รอบมันใกล้นะคะ มาแล้ว อย่าเทียบช่อง 10เด้อระวังแตนเด้อแตนเด้อมันเทียบลงช่อง 10เลย มาเร็วมาเร็วเออขึ้นแล้วก็ลง test test ไง test โอเคนะคะ ผ่านหนึ่งรอบผ่านเอทับทิมอยากไปด้วย <laughs> กวากใหญ่เลย